ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่หกร้อยสิบเจ็ด ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพลุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสัมปัปปลาปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวถามากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชาตะรูปะรัชตะปฏิฆาหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบถสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบถสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ด้วยการอาถรรพ์ร่าเริงในการมอบกายถวายชีวิตไว้ในพระรัตนตรัยกันแล้วนะคะ และคงสมาทานอาถรรพ์ในกุศลศีลอันมีอาชีวัฏมากศีลและศีลห้าศีลแปดหรือศีลสิบประการก็แล้วแต่นะคะนั่นก็คือเจตนากรรมอันเป็นไปในมโนสังขาระนั่นเองนะคะมโนสังขาระหรือที่เรารู้กันดีว่าเป็นเจตนาที่เป็นไปในกายกรรมวจีกรรมและก็มโนกรรมอันเป็นสิ่งที่หมุนไปทุกเมื่อเชื่อวันของเรากันอยู่นะคะก็เป็นกระแสแห่งธรรมะนั้นก็คือการไหลไปของปฏิจจสมุปบาทดังที่คราวที่แล้วก็กล่าวไปแล้วว่าเรารู้สึกเสียใจหรือไม่ในการที่ไม่รู้จักว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจเรารู้สึกอย่างไรคะเมื่อเห็นมีลูกเกิดขึ้นหลานเกิดขึ้นรู้สึกเบิกบานใจใช่ไหมคะบางท่านนั้นมีความรู้สึกเหมือนได้ทรัพย์ก้อนโตมีผู้สืบทายาทอีกแล้วนะคะแต่ไม่เคยหยั่งลงไปเลยว่านั้นคือทุกขอริยสัจที่เป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ในโลกทั้งปวงกระแสแห่งธรรมะเหล่านั้นจึงเป็นเรื่องที่ว่ายากนักที่เราจะหยั่งลงไปว่านี้ทุกข์เพราะอะไรเพราะการใส่ใจพิจารณาตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบางครั้งเราก็รู้สึกว่าฟังแค่ครั้งเดียวเราก็เข้าใจได้แล้วบางครั้งเราก็คิดว่าฟังสักสองครั้งสามครั้งเราก็เข้าใจได้แล้วแต่ความเข้าใจความจดจำในพระธรรมเหล่านั้นจะต้องเป็นปัจจัยให้ถึงขั้นคล่องปากขึ้นใจเพราะธรรมะเหล่านี้เป็นเรื่องที่จะต้องนำมาฝึกพิจารณาใคร่ครวญในชีวิตประจำวันให้เห็นว่านี้ถูกใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นลาภยศในแง่ของการได้ขันธ์ห้าใหม่ของลูกหลานบุตรภรรยาหรือสามีนั้นก็คือก้อนทุกข์ก้อนโรคซึ่งยากหนักนะคะที่จะยอมรับว่าเป็นก้อนทุกข์ก้อนโรค หากไม่ศึกษาพระสัทธรรมและไม่น้อมนำอริยสัจนั้นมาพิจารณาใคร่ครวญให้ปัญญาเกิดขึ้นก็จะเห็นไม่ได้และการพูดอย่างนี้อาจจะคิดว่ารุนแรงเกินไปแต่แท้ที่จริงแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์เป็นโรคจริงๆและเป็นสาธารณะกับสัตว์ทั้งปวงแน่นอนนะคะว่าไม่ว่าจะเกิดเป็นผู้ยิ่งใหญ่ปานใดไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระมหากษัตริย์มหาอมาตย์ผู้ยิ่งใหญ่และที่สุดนั้นพระบรมศาสดาผู้สูงสุดเราก็ได้ทราบกันในพุทธกิจต่างๆวาระบางวาระนั้น สภาพพระวรกายของพระองค์ก็ต้องอาศัยการพักผ่อนเอนพระวรกายลงไปใช่ไหมคะเพื่อผ่อนคลายพระอิริยาบถค่ะนี้ไงคะว่าการที่มีรูปกายและนามกายนั้นไม่ใช่ของที่จะเป็นไปตามอำนาจบัญชาของเราได้ การไหลไปแห่งกระแสธรรมะเหล่านี้ล่ะค่ะที่เป็นกระแสของทุกขอริยสัจและสมุทัยอริยสัจเป็นปฏิจจฝ่ายเกิดที่เรานั้นเคยน้อมมาใส่ใจหรือไม่ว่าทำไมเราถึงมีตาเพราะอะไรล่ะคงตอบกันได้แล้วใช่ไหมคะตัณหาเหล่าใดที่เป็นไปในสีตัณหาเหล่านั้นเป็นปัจจัยแห่งการเกิดขึ้นของตาเมื่อตอบอย่างนี้แล้วในทางทวารที่เหลือนะคะคือหูจมูกลิ้นกายและใจสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะมีตัณหาในอารมณ์ทั้งหกนั้นเองนะคะหากตัณหาไม่มีแล้วก็จะไม่เชื่อมโยงไปสู่ภพไหนๆแล้วตัณหามีเพราะอะไรมีล่ะก็เพราะอวิชชานั้นล่ะปกปิดในอริยสัจสี่การหมุนไปในธรรมะเหล่านี้เราจะเห็นว่าหากพิจารณาหมุนอยู่บ่อยๆอย่างนี้ก็จะเป็นปัจจัยให้ความยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งที่เราคิดว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายบุตรหลานเทวดาพรหมเหล่านั้นแท้ที่จริงก็คือกระแสแห่งธรรมที่เป็นรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์และวิญญาณขันธ์เท่านั้นเองเราก็จะค่อยคลายออกจากความยึดมั่นความเป็นตัวตนค่ะการที่เรามีตัณหาในสิ่งเหล่านี้เรารู้สึกเสียใจบ้างไหมคะว่าโอ้โหเราไปชอบบ้านหลังนั้นทำให้เราได้อยู่สบายรถคันนี้ทำให้เราเดินทางสะดวกแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้คิดว่ามันเป็นแค่ปัจจัยเพื่อเกื้อกูลให้เรานั้นได้เข้าถึงการประพฤติธรรมหรอกใช่ไหมคะเป็นเรื่องของความพึงพอใจในการที่จะได้มาเป็นเจ้าของบ้านของเรารถของเราลูกของเราภรรยาของเราสิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นเรื่องของเราสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ยังเป็นปุถุชนกิเลสภายในทั้งหลายที่ยังมีกันอยู่อย่างหนาแน่นนั้นเองจึงเป็นปัจจัยให้เห็นว่าอารมณ์ภายนอกเหล่านั้นเป็นเราเป็นของเราเป็นอัตตาตัวตนของเรา เมื่อคิดไม่ออกบอกไม่ได้ว่าเป็นแค่ทุกขอริยสัจและตัณหาที่เข้าไปมัวเมาลุ่มหลงด้วยความยึดมั่นด้วยทิฏฐิเข้ามาประกอบและมีมานะยกสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระขึ้นมา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ละค่ะเป็นสมุทัยเป็นตัณหาที่เป็นปัจจัยที่จะนำไปสู่ภพได้ในอนาคต สังขาระที่ปรุงแต่งทางกายทางวาจาและทางใจ ซึ่งเป็นมโนสังขาระเหล่านี้จึงเป็นเรื่องของความ ที่เราจะต้องหมั่นพิจารณาบ่อยๆนะคะอันจะเป็นปัจจัยให้สติสังวรซึ่งตัวสตินั้นเราก็ทราบดีใช่ไหมคะว่าหากสตินั้นมีกำลังในทวารทั้งหกแล้วเขาจะเห็นในสิ่งเหล่านั้นและน้อมอารมณ์เหล่านั้นให้กับปัญญาเพื่อพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองสติและสัมปชัญญะนั้นเองเป็นธรรมะคู่ที่คอยพิจารณาว่าสิ่งนี้ควรให้เข้ามาหรือสิ่งนี้ไม่ควรให้เข้ามาจึงเป็นกลุ่มของธรรมะที่ประเสริฐนะคะที่จะประชุมน้อมรวมกันสู่ธรรมะอันยิ่งใหญ่คือโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการนั่นเอง จึงไม่ใช่ว่าจะเป็นไปในแค่สติเพียงตัวเดียวสติตัวเดียวนั้นไม่สามารถพัฒนาได้ค่ะหากไม่มีสัมปชัญญะเข้าประกอบแล้วสติก็ไม่มีวันที่จะพัฒนาก้าวต่อไปได้ความสามารถเหล่านี้แล้วค่ะของสติสัมปชัญญะนั้น จึงพร้อมกันและเป็นปัจจัยให้ปัญญารู้ว่าควรหรือไม่ควรให้เข้ามาในทวารทั้งหกค่ะ สติปัญญาเหล่านี้จึงสามารถแยกได้ว่านี้กุศลนี้อกุศลควรให้เกิดขึ้นหรือไม่ให้เกิดขึ้นหากเป็นไปในอกุศลก็จะไม่ให้ผ่านเข้ามาด้วยการพิจารณาบ่อยๆอย่างนี้นะคะนิวรณ์ทั้งห้าก็จะค่อยๆเบาบางลงชีวิตที่หมุนไปอยู่นั้นจึงต้องอาศัยพุทธคุณอาศัยพรหมวิหารอาศัยอะไรอีกคะกายคตาสติอาศัยมรณานุสติเพื่อไม่ให้เกิดความมัวเมาในชีวิตเราค่อยๆพิจารณาดูนะคะเมื่อไหร่ที่เราค่อยๆเห็นว่านี้ทุกข์เมื่อนั้นเราก็จะค่อยๆเห็นว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ใกล้ทุกขอริยสัจนั้นคือตัวสมุทัยค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเข้าประกอบอยู่เสมอนะคะ เพราะอะไร เพราะหากเราอยากจะตัดกิเลสอกุศล หรือความมืดมิดในชีวิต คืออวิชชานั้นก็ต้องปรุงกุศลให้เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะกุศลทุกประการไม่ว่าเล็กว่าน้อย หากเราน้อมอยู่เสมอว่าเพื่อเป็นปัจจัยแห่งการละราคะโทสะโมหะ ก็คือถึงฝั่งแห่งพระนิพพานแล้ว ค่อยๆเห็นว่านิวรณ์นั้นเบาบางลง ด้วยเหตุนี้นะคะ หากการปรุงแต่งภาวนา เรามุ่งหาว่าต้องการเห็นนู่นเห็นนี่นั้นไม่ใช่ฐานะค่ะ สิ่งที่ต้องรู้ต้องเห็นคือนิวรณ์ต่างๆเบาบางลง จึงจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องถูกตรงกับการประพฤติธรรม เห็นกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะว่ากิเลสต่างๆเกิดขึ้นในทวารทั้งหกนั้นบ่อยแค่ไหน และเมื่อเห็นแล้วก็คงจะน้อมได้ว่ากิเลสเหล่านั้นอกุศลเหล่านั้นตัณหาความพึงพอใจเหล่านั้นก็คืออริยสัจ คือสมุทัยะอริยสัจนั้นคือสัจจะที่สาธารณะต่อสัตว์ที่เป็นปุถุชน เมื่อเห็นโทสะที่เกิดขึ้นภายในเป็นอย่างไรคะตอนนี้เราก็เริ่มเห็นแล้วใช่ไหมคะว่านั้นคือสัจจะหรืออริยสัจนั่นเองนะคะ อริยสัจเหล่านี้เกิดแล้วไม่ดับใช่ไหมคะ ดับค่ะ เกิดแล้วในที่สุดก็ดับไป แต่สิ่งเหล่านี้หากเราเห็นบ่อยๆว่าเป็นตัวเหตุแห่งความทุกข์ในอนาคต นั้นก็คือแสงสว่างที่จะค่อยๆเกิดขึ้น ดังที่เคยกล่าวกันไว้ก่อนแล้วใช่ไหมคะว่าแสงสว่างแม้เล็กน้อยก็มีค่ามากเหลือเกิน หากความมืดเกิดขึ้นทันทีแสงสว่างเล็กน้อยเหล่านั้นก็จะปรากฏชัดขึ้น มีค่ามาก ถึงแม้จะเล็กน้อยก็ตาม จึงหมั่นฝึกพิจารณาลงไปในอริยสัจนะคะ นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย ในการดับทั้งทุกข์และสมุทัยก็คือทุกขนิโรธ โดยการฝึกฝนเหล่านั้นอาศัยมรรคทั้งห้าก็จริง มรรคห้าเหล่านั้นโน้มน้อมโอนเอ็นไปสู่วิราคานิโรธาและปฏินิสสัคคะบ่อยๆมากเพียงไรก็ย่อมเป็นปัจจัยแห่งการประมวลลงในโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการนะคะ จึงไม่พึงละเลยแม้แสงสว่างนั้นค่อยๆเกิดในชีวิตประจำวันต้องปรุงค่ะ อารักขกรรมฐานจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งหากเราจะเจริญภาวนาและที่สำคัญคือ ความเกิดขึ้นของสรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่หรือส่วนน้อยคะที่เกิดในกามภูมิ ส่วนใหญ่จะเกิดในกามภูมิน้อยนักใช่ไหมคะที่จะเกิดในรูปภูมิและอรูปภูมิด้วยเหตุนี้การฝึกฝนเหล่านี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งเห็นไหมคะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นในฐานะของมนุษย์ผู้ปฏิบัติแทงตลอดในอริยสัจด้วยพระองค์เองด้วยเหตุนี้ความเป็นมนุษย์ของเรานั้นมีค่าและมีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะการฝึกให้กุศลเกิดขึ้นต่อเนื่องบ่อยๆเนืองๆนั้นก็อาศัยปัจจัยที่แตกต่างกันออกไปค่ะบางท่านก็อาศัยการฟังบางท่านก็อาศัยการสาธยายบางท่านก็อาศัยการพิจารณาธรรมะอย่างต่อเนื่องเหล่านี้เป็นต้นซึ่งมีนัยยะอันวิจิตรที่พระศาสดาแห่งเรานั้นได้ตรัสเอาไว้แล้วในวิมุตตายตนะทั้งห้านะคะเป็นปัจจัยที่หลากหลายวิจิตรของอัธยาศัยของเหล่าสัตว์ที่จะปรุงแต่งกุศลจิตให้เกิดขึ้นเพื่อก้าวต่อไปในการแทงตลอดในอริยสัจค่ะตกลงการทบทวนในครั้งนี้อีกก็คือต้องค่อยๆเช็คใช่ไหมคะว่ากิเลสเกิดขึ้นตอนไหนขณะฟังขณะการปฏิบัติธรรมเหล่านี้ต้องชัดเจนนิวรณ์ห้าจะเป็นตัวที่มีกำลังหลากหลายวิจิตรแตกต่างกันออกไปในวาระต่างๆและหากเราค่อยสังเกตอย่างนี้ได้บ่อยๆความรู้ชัดก็จะเกิดขึ้นนั้นหมายถึงว่าขณะนั้นสติสัมปชัญญะค่อยปรากฏขึ้นทีละเล็กทีละน้อยจะเห็นได้ถึงความแปรปรวนของจิตเป็นประดุจลิงที่วิ่งไม่หยุดใช่ไหมคะจากต้นโน้นไปต้นนี้คือจากทวารตาไปหูไปใจไปจมูกไปลิ้นไปกายไม่หยุดไม่หย่อนเพราะจิตนั้นต้องอาศัยอารมณ์ต่างๆหากไม่ถูกควบคุมด้วยสติสัมปชัญญะแล้วเขาก็จะไหลไปอย่างนี้ตามความคุ้นชินของการไม่ได้ฝึกฝนมาในสังสารวัฏแต่การที่เราได้ศึกษาอย่างนี้จำได้แล้วใช่ไหมคะว่าฟังแล้วต้องจดจำคล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิก็คือด้วยสัมมาทิฏฐินั่นละค่ะจึงจะพ้นจากบ่วงมารจึงต้องอาศัยการฝึกและเป็นสิ่งที่ไม่ได้สาธารณะกับสรรพสัตว์ทั้งสิ้นเพราะต้องอาศัยทั้งสติสัมปชัญญะความเพียรโดยเฉพาะศรัทธาที่มีในตถาคตโพธิศรัทธากัมมสกตาศรัทธาและเชื่อมั่นตามพระธรรมคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเพื่อประโยชน์ทั้งโลกนี้ประโยชน์โลกหน้าและประโยชน์อย่างยิ่งคือถึงมรรคผลนิพพานนั่นเองนะคะมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่เหล่านี้เราจะเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะว่า ทรงเกื้อกูลทุกระดับทั้งระดับที่เกื้อกูลในชาตินี้ระดับที่จะเกื้อกูลให้ถึงสุคติในชาติหน้าระดับที่จะเกื้อกูลให้ถึงปรมัตถประโยชน์คือมรรคผลนิพพานเป็นลำดับไว้อย่างชัดเจนเราทั้งหลายนั้นมีบุญมากเห็นปานนี้นะคะเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้เราจะไม่เสียชาติเกิดใช่ไหมคะที่สุดแห่งทุกข์อยู่ที่ไหนอยู่ที่การแทงตลอดในอริยสัจสี่พร้อมทั้งกิจแน่นอนค่ะการศึกษาพระสัทธรรมตามลำดับและปฏิบัติตามลำดับเท่านั้นจึงจะถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้และต้องตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงเป็นนาถะของโลก ผู้ทรงเป็นดวงประทีปของโลกผู้ทรงเป็นพระอาทิตย์ดวงเดียวในโลกสามขอนอบน้อมด้วยเสียงกล้าวแด่พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้ทรงตรัสรู้เองโดยชอบทรงประกาศพระสัทธรรมเกื้อกูลให้สรรพสัตว์ผู้สั่งสมบุญไว้ดีแล้วเข้าถึงการแทงตลอดในอริยสัจสี่เพื่อพ้นจากวัฏทุกข์ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันด้วยสัจจะวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ